มาแล้วจ้า แม่เล็กมาแล้วจ้า วันนี้เตี๋ยวยำคุณปู่มานำเสนอเมนู คางกุ้งอบกรอบ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าทำกันยังไง อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะต้องมีการหมักส่วนผสม มีเกลือ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า และแป้งข้าวโพดค่ะ หลังจากที่เราตั้งน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็เอาลงไปทอดเลยค่ะ ต้องมีการคนนะคะ เพื่อแยกไม่ให้ตัวคางกุ้งติดกัน แล้วก็ทีนี้ระหว่างที่พอได้เซตตัวแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆไม่ต้องคนตลอดเวลานะคะ คนเป็นพักๆค่ะ เพื่อให้กุ้งเนี่ยสุกทั่วกันนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ให้กุ้งสุกพอเหลืองนะคะ ไม่สุกมาก เพราะว่าเราจะมีการไปนำไปอบไล่น้ำมันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้คางกุ้งกรอบแห้ง ได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ใส่ตะแกรงพักไว้นะคะ เตรียมที่จะไปอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ ตอนนี้เราก็นำทั้งหมดนะคะ ใส่ในหม้ออบลมร้อนแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอบประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆหลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาชั่งน้ำหนักนะคะ เพื่อที่เราจะไปผสมกับผงในรสชาติต่างๆที่เราต้องการ ชั่งมา หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วก็มาผสมนะคะ กับผงปาปริก้านะคะ จากนั้นเราต้องมีการเขย่านะคะ ให้ผงเข้าเนื้อไปกับกุ้งที่อบมาร้อนๆนะคะ ต้องเอาออกมาร้อนๆแล้วมาทำเลยนะคะเพื่อที่ผงจะได้เข้าเนื้อค่ะ รสชาติต่อไปที่จะทำก็คือ Hot and Spicy นะคะ ก็ที่ร้านเตี๋ยวยำคุณปู่คนก็จะชอบทานอันนี้เหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการรสจัดจ้านนะคะ เราก็มีรสนี้ด้วยค่ะ เขย่าไปนะคะ อย่างเมามันให้เข้าเนื้อค่ะ <laughs> เพื่อนๆ เสร็จแล้วสามารถเสิร์ฟได้เลยนะคะ คางกุ้งมีสารอาหารแคลเซียมสูงนะคะ ไม่อ้วนนะคะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ ทางร้านเราไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ แล้วก็มีซองกันชื้นด้วย ทำให้กรอบนาน สามารถสั่งซื้อได้แม่เล็กจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็วันนี้แม่เล็กขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย